ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของพวง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว
นี่นะตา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  โอเคนะครูก้อย ดี เปลี่ยนเสียงมุกให้มันเป็นเสียงธรรมชาติมาก
ขอโทษทีโทษทีโทษที
มันแหลมแหลมแบนแบนไปนิดนึง นะระวัง
ที่ไปซีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะติดตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปซีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
ตรงเนี้ย
หนูไม่รู้
นุกก็เลยชอบเขาระวังดีๆมันเร่งเนี่ยนุกก็เลยชอบเขาสัดส่วนมันผิด
เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ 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 หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้ อุ้ยหนูไม่รู้ หนูไม่รู้
อืมโอเค อ่า อืม ตรงไหนว่าเพลงนี้ไม่ค่อยมีปัญหา ก็หวานขึ้นกว่าที่ได้ยินวันแรกเอ้เมื่อวานนี้ใช่เพลงใช่ไหม อ่าชัดเจนขึ้นฮะชัดเจนขึ้น นิดหนึ่งนั่นเองของของแนนระวังตรงเนี้ยหนูไม่รู้ว่าแฟนไม่เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบอะไรระวังเนี้ยตรงสัดส่วนเนี่ย ถามว่าหนูก็เลยชอบเขาอะไรเนี้ย มันเร่งไปนิดหนึ่งนั่นเอง
อ๋อค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวให้พรุ่งนี้ให้ครูก้อยดูเสียงมุก อีกทีหนึ่งนิดหนึ่ง ว่า ให้กลับมาเป็นที่เป็นความเป็นธรรมชาตินิดหนึ่งกว่านี้นิดเดียวนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเยอะกว่านี้ไม่ อ่าฮะเอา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 เนี่ยแหละแต่ว่าเพิ่มความมันให้ให้ดูให้ดูให้ดูหนากว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าโอเคละโอเคละโอเคเลยล่ะ
ทจอโอเคไหมคะ
ได้ได้ชอบเลยละมันแตกต่างจากที่
จอดีมากค่ะเห็นหูหนู
แตกต่างจากที่ที่เคยได้ยินจากเมื่อวานนี้ แล้วก็ หวานได้ใจก็ขอโทษที่โทษที่โทษที่ที่ไปสีคนมีเจ้าของ สตอหน่อยนึง ขอโทษที่ที่จะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิงอ่าแบบยั่วยวนหน่อยนึงอันนี้เป็นเพลงนี่มันเป็นเพลงที่พูดถึงหนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ้งหนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยหวงเนี่ย เอ่อเขาต้องการให้หนูตีความเป็นแบบนักร้อง นึกออกไหม ตีความในรูปแบบของความเป็นนักร้องมากกว่าที่จะตีความให้เป็นแบบนักแสดงนะเพราะว่าวิกนี้มันเป็นวิกที่ครูต้องการให้เธอเข้าใจในบทบาทของนักร้องที่เป็นนักร้องลูกทุ่ง นะก็อย่างเงี้ยก็คือเล่นแบบเล่นเป็นเสียงเนี่ยเล่นเป็นเสียงเลยนะเล่นเป็นเสียงเลยเอาตีความเป็นเสียงให้เห็นชัดๆว่าถ้าเราจะพูดว่าขอโทษทีโทษทีเอาเสียงก่อนนำมามุกเป็นอะไรเสียง
กินขนมปัง
กินขนม
เมื่อกี้นี้เป็นก้อนๆติด
อ๋อเหรออือฮึอือฮึ เป็นห่วงตรงไหนบ้างปะ กับตัวเองเป็นห่วงตรงไหนบ้าง
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าเป็นห่วงนะปกติมุกร้องเพลงลูกทุ่งอะไรได้บ้าง
ไม่ค่อยได้ร้องเลยค่ะ
แต่รู้ใช่ไหมฮะว่าเพลงลูกทุ่งเป็นยังไงแน่ล่ะ
ก็ ลอง
แม่น่ะรู้จักเพลงทุกเพลงที่ที่เอามาเลยเพราะว่าพ่อฟังคุณพ่อ
จริงอ่ะ
แต่หนู
คุณพ่อ
ร้องแล้วหนูร้องไม่ได้ค่ะร้องแล้วแบบ
แต่ต้องลองร้องดูลูกทุ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ถ้าหนูร้องกันได้เนี่ยมันจะทำให้แบบเราร้องอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากเลย
หนูชอบร้องแต่ว่าร้องแล้วมันไม่เพราะเท่าไหร่
เขาบอกคุณพ่อ
ไม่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 
ฟัง
หนูไม่กล้าร้อง
มันอาจ
ใช่ไม่กล้าร้อง
ใช่คุณว่าไม่กล้าร้องมากกว่าไม่ใช่ร้องไม่เพราะ
หนูหนูได้ยินเพลงแต่ว่าหนูไม่กล้าร้อง
ใช่ ได้ยินเพลง
เคยได้ยินเพลงของตั๊กแตนชลดาไหม
เพลง
เพลงอะไรเนาะ
ขอจองในใจ
ขอจองในใจ
ฟ้าสั่งนะที่
โอ้ ยใจนะ นั่นแหละ
ใจอ่อนละของกฎธนสุนทรเคยได้ยินใช่ไหมฮะ
ก่อนก็ได้
แล้วมีอีกหลายๆเพลง อาจจะมีสักวันที่เราเอาคาราโอเกะมาเปิดแล้วร้องเพลงลูกทุ่งกันอย่างเดียว
เอ๊ะวันศุกร์วันศุกร์
เฮ้ย
เราร้องเพลงลูกทุ่งนึกถึงเพลงลูกทุ่งไว้
เพลงลูกทุ่ง
อ่อนแต่ไร
นะ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นห่วงอันนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยากเย็นมากมายพรุ่งนี้เราฟังกันอีกทีหนึ่งก็ยังได้เลย
อายดี
นะฮะจำไว้ให้ได้ แต่ไปมาลูกทุ่งไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะ
เออ
ใช้ได้เลยทีเดียวใช้ได้แทบทุกคู่เลยทีเดียว
ทุกคน
ใช้ได้แทบทุกคู่เลยจะเป็นอีกอีกวีคหนึ่งเลยที่ที่ที่คนดูเนี่ยจะชอบจะชอบจะชอบแล้วก็จะทำให้เธอได้เข้าใจถึงความ
สนุก เพลงคู่เพลงคู่คนดูชอบมาก
ชอบถึงความเป็นไทยๆของเราซึ่งรู้ว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
นั่นเลย
ถ้าหนูทำได้เนี่ย แต่ตอนนี้ถือว่าทำได้แล้วล่ะตอนนี้ พรุ่งนี้มันอาจจะมีอะไรที่สนุกสนุกทำให้เธอได้เห็นแบบนี้ นะ โอเค
อ่าเก่งเก่งมากไป
ได้เราไม่เป็นห่วง ของเธอสองคนเราไม่เป็นห่วง เพลงแล้วเพลงนี้นะ ง่ายเพลงนี้พรุ่งนี้อาจจะลองให้เธอลองร้องอะไรที่มันเป็นลูกทุ่ง
อืม
เรามาลองร้องเล่นๆไงลองเล่นให้ให้ให้เป็นลูกทุ่ง
ไม่อยากโดนเรียกเห็นหูหนูนะสิ
เห็ดหูหนู
<laughs> จำเนื้อได้ มานี่
ขอโทษทีโทษทีโทษที
โทษ อ่ะโอเคดูละเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะปรับเสียงมุกนิดนึงคือตอนเนี้ยเมื่อกี้นี้ฟังแล้วคือเรากลัวเสียงไม่มีน้ำหนัก
ที่คนมีเจ้าของ ราจอง เปล่าร้อง
แล้วก็เราจะพยายามดัดจริตในเพลงให้มันเป็นเสียงทีนี้
หนูไม่รู้
คุยกับคุณโรจน์
แฟนมี
กลัวว่าคนจะมองว่าไม่ใช่เสียงมุกมันก็ลำบากนิดนึงปรับให้มันมีน้ำหนักใช่ป่ะแต่เมื่อกี้ขอโทษทีโทษทีโทษทีสมมติครูก็ยังร้องเป็นเสียงที่ไปซีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตรีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดซิงซิงแต่สมมติมันแบนไปนึกออกป่ะปรับให้เป็นเสียงเราแต่แต่ให้มีน้ำหนัก
ขอโทษ
หนูไม่รู้
ขอโทษที
ว่าแฟนมีเอ๊ะอะไรไม่มีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง
เป็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง
เออคือตอนนี้พอร้องแล้วก็เหมือนให้มันมีพลังขึ้นนิดนึง
ขอโทษที
ไม่แบนมากเมื่อกี้นี่ดีมาก
ตอนแรกมันเป็นขอโทษ
แนนดีมาก
ขอโทษทีโทษทีโทษที
โทษโทษทีใช่
ที่ไปซีคนมีเจ้าของ
ไปซี แล้วก็
ขอโทษ
เมื่อกี้อะไรนะ
หนูแต่หนูรู้ว่าหนูเร่งค่ะ
เร่ง
มันกระเด้งไปเหมือนแรปไปเลยเจ๊เจ๊เนี่ย
ใช่ ใช่ เมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่ท้วงไม่ใช่กลัวคำว่าแย่แน่เรา
ใช่ค่ะเจ๊เจ๊เนี่ย
ถ้าไม่ท้วงเห็นจะแย่แน่เรา
อ๋อหนูก็เลยหนูก็เลยหนูก็เลยเร็ว
เออกล้าหล่อดี